อ่าโอเคทุกคนก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปชมในส่วนของคลิปการสรุปอัปเดตแบบ Anime Tappers กันเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแจกโค้ดกันก่อนเลยนั่นเองนะคะว่าโค้ดนี้เนี่ยเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยเราจะได้มาเป็นอะไรกันบ้างนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคสำหรับในส่วนของโค้ดเนี่ยก็มีชื่อว่าอัปเดตนั่นเองนะโค้ดนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราดูกันซิว่าเราจะได้มาเป็นอะไรนั่นเองนะคะคุณผู้ชม สิ่งที่ได้ก็คือเราจะได้เป็นในส่วนของการคูณเงินเยนเป็นจำนวน สิบ นาทีนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของโค้ดอัปเดตเนาะอ่ะโอเคก็อย่าลืมไปทำการสวมใส่โค้ดด้วยก่อนที่โค้ดเนี่ยจะหมดอายุนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดด้วยนั่นเองเนาะอ่ะโอเคแล้วก็เข้าไปชมในส่วนของคลิปการสรุปอัปเดตกันได้เลยอ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองสำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Anime Tappers กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน
อืมก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
อ่าใช่แล้วก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการสรุปอัปเดตของทางเกมนั่นเองเนาะที่จริงก็ได้บอกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าทางเกมเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตนั่นเองเนาะแล้วก็เกมก็อัปเดตจริงๆตอนเวลาดึกๆเลยนั่นเองเนาะของเมื่อวานนั่นเองเนาะของบ้านเรานะอืมโอเคสำหรับในส่วนของ latest update เนี่ยเขาก็ได้ทำการบอกไว้ตรงหน้าเกมด้วยนั่นเองเนาะว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเข้ามาบ้างสำหรับอัปเดตแรกก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของโลกใหม่มาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มโลกใหม่มาสองด่านเลยนั่นเองเนาะ Add My Hero Academia World และ Add Sword Art Online World นั่นเอง มีเพิ่มในส่วนของโลก My Hero Academia และก็เรื่อง เอส เอ โอ หรือว่า Sword Art Online ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองเนาะ Add twelve new pets และ Add two new secrets นั่นเอง มีการเพิ่มในส่วนของตัวละครเข้ามาใหม่หรือว่าสัตว์เลี้ยงใหม่ใน สิบสอง ตัว แล้วก็เป็นตัวลับเนี่ยอีก สอง ตัวนั่นเองเนาะ Add one new Game Pass pet สำหรับในส่วนของตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นในส่วนของ Game Pass อันนึงเนาะซึ่งเขาได้ทำการเพิ่มเพชรหนึ่งตัวจาก Game Pass นั่นเองนะ Add five more upgrades to the upgrade shop ทำการเพิ่มในส่วนของที่อัปเกรดเนี่ยเพิ่มมา ห้า ช่องนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเกรดที่ตรง upgrade shop เลยเนาะ Add Auto Craft Game Pass ซึ่งไอ้เจ้าไอ้เจ้าอ่าเขาเรียกว่าไงนะคุณผู้ชม ไอ้เจ้า Auto Craft Game Pass เนี่ยเออมันเป็น Game Pass ที่ราคา หนึ่งร้อย Robux นั่นเองเนาะ มันมีคุณสมบัติช่วย automatically craft pets and equip best นั่นเอง คือมันจะทำการ craft ในส่วนของสัตว์เลี้ยงของเราอัตโนมัติ แล้วก็สวมใส่ตัวสัตว์เลี้ยงของเราที่ดีที่สุด ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะเอาจริงๆเนาะ อืม แล้วก็อัปเดตต่อไปก็จะเป็น Luck Now Update Percentage นั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาบอกว่าโชค เหมือนแบบจะเพิ่มค่าโชคนั่นเองเนาะคุณผู้ชม อืม เพิ่มค่าโชคในการสุ่มหรือเปล่าประมาณนี้เนาะอ่าแบบว่าโอกาสที่จะแบบดวงดีอะไรประมาณนี้ Adjusted Tokyo Alley Price อ่าสำหรับในส่วนของตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาบอกว่าปรับราคาในส่วนของ โตเกียวเหรอ มันน่าจะต้องปรับอะไรแถวๆตรงโตเกียวกูสักอย่างแน่ๆเลยเนาะ ไอ้ตรงตรงนี้เนาะ Super Tap now gives fifty rather than fifteen ในส่วนของระบบ Super Tap เนี่ยก็จะทำการให้ในส่วนของ ห้าสิบ มากกว่า สิบห้าเหรอ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของการคลิกหรือเปล่า ระบบ tap อะไรประมาณนี้คุณผู้ชม เพราะว่า tap มันคือไอ้เจ้ารูปมือไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละเนาะ อืม แล้วก็อีกสองอัปเดตก็จะเป็นการ fix console ยู ไอ bug แล้วก็ yen fix ประมาณนี้เนาะ อ่า โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของอัปเดตคร่าวๆนั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามาทำการดูไอ้เจ้าอัปเดตที่เขาทำการบอกไปก่อนอื่น มาตรง upgrade shop กันก่อนเลย โอเค เพิ่มมา โอ้โห เพิ่มมาอย่างละห้าช่องก็อัพไปเลยสิครับผม นี่ อัพให้ตันให้หมดเรียบร้อยฮะ อ่า โอเค ต่อมาก็ อันนั้นที่เขาหมายถึงว่าระบบ Game Pass ก็น่าจะหมายถึงตรงนี้ด้วยแหละเนาะคุณผู้ชม อาจจะมีตรงนี้น่าจะมี Shaggy Egg ที่ตอนนั้นยังมีอยู่นะก็จะเป็น One Punch แล้วก็ไอ้เจ้าอันนี้เนาะ Good Egg นั่นเองคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยเหมือนเพิ่งจะเห็นนะว่ามันอัปเดตเข้ามาก็จะเป็น All Might Egg นั่นเองเนาะ ซึ่งราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อย Robux ในการสุ่มครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ได้การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เป็นระดับ Mythic นี่ประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากจะมาสุ่มก็สามารถสุ่มได้เนาะที่ตรงหน้าเริ่มต้นโซนเริ่มต้นเลยเนาะมาอยู่ตรงนี้เลย อ่ะโอเค ขออนุญาตเราสำรวจเผื่อแบบมีอะไรเพิ่มเติมน่าสนใจเนาะ ก็น่าจะไม่มีแล้ว แล้วก็โซนตรงนี้เนี่ยเหมือนจะทำการเปลี่ยนโซนเจ้าตรงฮาโลวีนนะจากตอนแรกอยู่ตรงนี้เนาะเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แทนนั่นเอง อ่ะโอเคนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลกใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั่นเองคุณผู้ชม อันนี้จะเป็น Virtual World หรือว่าโลก Sword Art Online แล้วก็อันนี้จะเป็น Academy World นั่นเองหรือว่า My Hero Academia นั่นเองเนาะ อ่ะโอเค อันนี้จะเป็นโลกอันนี้ก่อนเนาะ Sword Art Online จะใช้เงินเยนอยู่ที่ สิบห้า เอ็ม นั่นเองคุณผู้ชม โอเคมาทำการ purchase นี่โอเคฮะ teleport ไปเลย โอเค หน้าตาบรรยากาศของมันก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค มีให้เราปลากลัวเพียงเล็กน้อย นี่กระโดด อันนี้จะเป็นโซนบอสนั่นเองนะคุณผู้ชม นี่ ประมาณนี้เนาะบอสจะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็มาสามารถมาตีกันได้ ทำการกระโดด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่สุ่มไข่นั่นเองคุณผู้ชม จะใช้เงินอยู่ที่ สิบ trillion นั่นเอง อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อยมีอะไรหรือเปล่า อืม Can you collect all secret pets ก็ไม่มีอะไรมากนะ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนแบบโซนอยู่เฉยๆหรือเปล่า ประมาณนี้เนาะ โอเค เรามาทำการสุ่มไข่กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มไข่จนให้ได้ครบทุกตัวในตู้นี้เลยนั่นเองเนาะ ดูสิว่ามันจะมีตัวอะไรกันบ้างภายในตู้ Sword Art Online นั่นเองเนาะ อ่า โอเค เผื่อได้ตัวลับ ถ้าได้ตัวลับเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะเอาจริงๆ ขออนุญาตกด Auto Delete ออก อ่า โอเค แล้วก็ทำการสุ่มกันยาวๆเลยคุณผู้ชม
Two thousand years later.
อ่า โอเคนะคุณผู้ชมก็สุ่มกว่าจะสุ่มได้นะ บอกเลยว่าใช้เวลายื้ออยู่ตรงนี้นานๆอยู่พอสมควรเลยนะเอาจริงๆเพราะว่าในส่วนของระดับ Mythical เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันเปอร์เซ็นต์น่ะ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เองนั่นเองเนาะ อืม โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะมีค่าคูณแล้วก็ค่าคูณแถบเสียดีหรือเปล่านั่นเองนะคะ โอเค ตัวสองตัวนี้จะเป็นตัวอันนี้ก่อนเนาะ โอเคไหนขอลองหน่อย ชึบอาจจะค้างๆนิดนึงนะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยเนาะ อ่าโอเค ไหนดูซิน่าจะเป็นตัวนี้นะคุณผู้ชม ชื่อว่าชีนินเหรอในเกมนะคะ ระดับ common ค่าคูณของมันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเองเนาะ อ๋อโอเค คูณ เจ็ดสิบห้า ทั้งค่า tax แล้วก็เงินเยน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย เหมือนจะเป็นตัวที่เป็นผู้หญิงหัวเหลืองๆเนาะคนนี้ ชื่อรีวาในเกมเนาะ ค่าคูณเท่ากันเลย อืม โอเค แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของระดับ rare นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ระดับ rare ก็จะเป็นตัวนี้เลยอลิสนะคุณผู้ชมชื่อในเกมเป็นระดับ rare ก็ค่าคูณจะอยู่ที่ เก้าสิบ นั่นเองเนาะ นี่ ต่อมาจะเป็นระดับ Epic นั่นเองนะคะ Epic ก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่ ก็ค่าคูณของมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะคะคุณผู้ชม นี่ค่าคูณประมาณนี้เลยเนาะทั้งค่า tax แล้วก็เงินเยน ต่อมาตัวระดับ Legendary จะเป็นในส่วนของ Alice นั่นเองนะ Alice ร่าง Max เหรอชื่อในเกมนะคะคุณผู้ชม ค่าคูณของมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ทั้งค่า tax แล้วก็เงินเยนเลย ตัวสุดท้ายจะเป็นระดับ Mythical นั่นเองเนาะกว่าจะสุ่มได้ตัวนี้เลยรีวาก็จะมีค่าคูณอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองเนาะ อ่ะค่าคูณประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นในส่วนของ Mythical ระดับสุดท้ายนะ เราขอดูหน่อยนะว่าระดับ Mythical ของโลกโตเกียวกูลมันคูณอยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองเนาะ ก็เพิ่มมา ถือว่าหลายสิบ หลายสิบยี่สิบประมาณนี้เนาะคุณผู้ชม สิบ ยี่สิบ สามสิบ ประมาณนี้ละมั้งที่คูณเพิ่มเข้ามานะ ก็ถือว่าเพิ่มมาก็โอเคนะคุณผู้ชม แต่ก็ไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่เนาะเอาจริงๆอ่ะโอเค ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของโลก My Hero Academia กันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกันนั่นเองนะคะอ่ะโอเคคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นในส่วนของโลก My Hero Academia นั่นเองเนาะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบ ล้าน M เยนนั่นเองนะ ตอนแรก สิบห้า M ก็เพิ่มมา สิบห้า M เยนเลยนั่นเอง โอเคทำการ teleport ไปเลย นี่แหละคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าตาด่านอ่า My Hero Academia นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับตัวบอสจะอยู่ตรงนี้เลย อ๋อ โอเค อาจจะเป็นที่สุ่มไข่เนาะ การสุ่มไข่แต่ละครั้งจะอยู่ที่ ห้าสิบ trillion นั่นเอง จะเสียในส่วนของค่า tax ในการสุ่มนะ โอเค มาเดี๋ยวก็จะทำการสุ่มกันอีกสักรอบหนึ่งนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ดูสิว่าตัวระดับ Mythical เนี่ยมันจะเป็นตัวอะไร แล้วมันก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยเหมือนจะได้ง่ายกว่าไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้อีกเนาะจากโลก Sword Art Online อีกคุณผู้ชม อืม โอเคมาเดี๋ยวเราทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเคนะคุณผู้ชมก็ทำการสุ่มไปที่เรียบร้อยเนาะตัวละครที่อยู่ในตู้นี้ก็จะมีประมาณนี้ แต่ก็เหมือนจะเห็นว่ามันไม่มีมันมีตัวหนึ่งที่ไม่น่า หรือไม่ก็ตัวสองตัวละมั้ง ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะคุณผู้ชมที่มันไม่ได้อยู่ในเรื่อง My Hero Academia เนาะ อ่ะสำหรับในส่วนของตัวระดับอ่า Common โอเค จะมีอยู่ด้วยกันสองตัวเหมือนเดิมเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการดูกันซิว่าค่าคูณของมันเนี่ยจะดีหรือเปล่าสำหรับในส่วนของตัวระดับ rare หรือเอ้ยระดับ Uncommon หรือว่า Common เนี่ยก็เป็นค่าคูณจะอยู่ที่ แปดสิบห้า นั่นเองนะ คูณ แปดสิบห้า ทั้งสองอย่างเลย แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะอยู่ในเรื่อง Maid Dragon นะคะคุณผู้ชม เออ งงไหมทำไมถึงมาอยู่ในตู้ My Hero เนาะ ส่วนตัวนี้ชื่อว่า เมอร์โดนั่นเองเนาะ ก็ค่าคูณเหมือนกันเลย คูณอยู่ที่ แปดสิบห้า เป็นระดับ common นั่นเอง ต่อมาจะเป็นในส่วนของระดับ rare normal นั่นเองเนาะ นี่ก็จะค่าคูณอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ประมาณนี้เลย ทั้งค่าแท็บแล้วก็ค่าเงินเยนเลยเนาะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระดับ epic ก็คือบาคุโกนั่นเอง ค่าคูณจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเอง นี่ประมาณนี้เลยเนาะ ระดับต่อไประดับ Legendary นั่นเองนะคะ จะเป็นโทโดโรกินั่นเอง Ice Hot โทโรกินั่นเองแล้วชื่อในเกมเป็นระดับ Legendary ค่าคูณจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ทั้งค่าแท็บและก็เงินเยนเลย อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายจะเป็นในส่วนของ อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดกุนั่นเองนะ เป็นระดับ Mythical นั่นเอง ค่าคูณจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองเนาะ ซึ่งห่างกับไอ้เจ้าตัว รีวาแม็กซ์ ในเกมเนี่ย อยู่ที่ ยี่สิบ นั่นเองคุณผู้ชม อืม ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวขอทำการหยิบในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้มาดูหน่อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดกุ นี่ผมก็จะมีเรืองแสงนิดนึงนะคะ นี่ประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ โอเค ก็ต้องขอจบคลิปกับการสรุปอัปเดตเจ้า map ที่มีชื่อว่า Anime Tappers ไว้ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็เห็นแบบหลายเกมที่เราได้ทำการอัดไปคืออัปเดตเนี่ยถือว่าเยอะมาก อย่างเช่น Escape the Darkness ก็อัปเดต ในส่วนของ อ่า Survive the Night ก็อัปเดต โอ้โห คืออัปเดตเยอะมาก แล้วไหนจะ อ่า เราจะต้องทำการสุ่มตัวรับภายในไอ้เจ้า map Anime Tappers ให้ทุกคนได้เห็นกันด้วยอีกนั่นเองเนาะ อ่า ก็อาจจะแบบใช้เวลานิดนึงในการสุ่มนั่นเองนะคะ แต่ว่าขอทำการอัดคลิปไว้ อ่า อัดคลิปไอ้เจ้า Anime Tappers ไว้พักไว้ประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าเราจะได้กลับมาอีกทีตอนไหนนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราต้องทำการรีวิว map หลาย map อยู่พอสมควรเลยเนาะสำหรับใน Roblox นั่นเองคุณผู้ชม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับแล้วนะคุณผู้ชม เออใกล้แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม